สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สดๆร้อนๆ เจ้ามือยังไม่กล้ารับ เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์ สิบหก มิถุนายน หกหก สดๆร้อนๆ เจ้ามือยังไม่กล้ารับ เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์ เห็นเลขแล้ว ตาลุกวาว เตรียมเป็นเศรษฐี งวด สิบหก มิถุนายน หกหก ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก หลายคนอาจมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานสยามนิวก็ได้นำเลขของเจ๊ฟองเบียร์ แปดแปดแปด มาฝากกันอีกเช่นเคย ล่าสุดเจ๊ฟองเบียร์เพิ่งปล่อยเลขธูปมาสดๆร้อนๆ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า แนวทาง สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบารมีองค์พระพิฆเนศจงบันดาลความสำเร็จให้ลูกหลานด้วยเทอญ ซึ่งเลขธูปดังกล่าวคือ เจ็ดห้าเก้า เลขดังกล่าวเป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ